หมวดช่วงเวลาสอง ภาษาญี่ปุ่น เกนไซ เกนไซ ปัจจุบัน คาโกะ คาโกะ อดีต มุคาชิ มุคาชิ สมัยก่อน มิไร มิไร อนาคต โชไล โชไล อนาคต คอนโด คอนโด จากนี้ คราวหน้า ซุกุ ซุกุ ทันที อิมะสุกุนิ อิมะสุกุนิ เดี๋ยวนี้ อาโตเดะ อะโตเดะ เดี๋ยวก่อน ใช้กับเวลา อาโตเดะ อะโตเดะ ทีหลัง ใช้กับลำดับของสิ่งของ ฟุตาตาบิ ฟุตาตาบิ อีกครั้ง ทาบิทาบิ ทาบิทาบิ บ่อยๆ โตกิโดกิ โตกิโดกิ บางครั้ง มาสึ มาสึ ก่อน เมตไตนิ ไน เมตไตนิ ไน ไม่ค่อย เลย โคโนไมเอะ โคโนไมเอะ วันก่อน อีเซง อีเซง เมื่อก่อน อารากาจิเมะ อารากาจิเมะ เตรียมไว้ ซากินิ ซากินิ ก่อน โทซึเซง โทซึเซง กะทันหัน